พี่ถามเลยเรา
คะ
เรามีเคล็ดลับในการดูแลความรักของเรายังไงเพราะว่าตอนนี้หลายคู่ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าโดนเพ่งเล็ง
โอ้
จืดจาง
จริง ๆ ของหนูก็เหมือนเพื่อนน่ะค่ะใช้ความเป็นแบบมีอะไรก็คุยกัน
อืม อืม
ให้ ให้มากอะค่ะ ก็ตลอดเวลามันก็ต้องยอมรับว่า มันก็ไม่ได้มีเรื่องที่แบบแฮปปีในทุกวัน แต่ว่าถ้าทะเลาะกัน
อา
เบื่อขี้หน้ากัน ก็หันหลังกันใส่กันแป๊บหนึ่ง <chuckles> แล้วค่อยแบบ
อ้าวจริงเหรอ
ค่อยอารมณ์ดี ๆ ทั้งคู่เนาะ แล้วค่อยมาคุยกันใหม่
ช่วงช่วง
อืม
ส่วนใหญ่
เวลาที่หันหลังให้กันเนี้ยเรากังวลบ้างไหมว่าเอ๊ะหรือมันจะ
หรือจะไม่หันกลับมาเลย
จะกลับมาเออ
จริง ๆ อะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม
อารมณ์ความรู้สึกในในโมเมนต์
เออ
เออเออ
นั้นนะ มัน มัน มันตอบไม่ได้อะว่าแบบ เอ่อ แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน แต่อย่างแบบ อย่างสำหรับคู่มิ้นท์อะ มิ้นท์เป็นคนที่ชอบเคลียร์ให้ได้จบไวที่สุด
อา
อืม
แต่อย่างพี่ผาเนี่ยเขาก็จะ
ผู้ชาย
อา
นิ่งๆ นิ่งนิ่งทุกอย่าง
เออ
จนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคิดอะไร อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าเฮ้ยต้องหยุดก่อนหันหลังให้กันก่อน
โอ้โฮจิปาถะเลยค่ะ มิ้นออก ออก ออกกำลังกายไปเล่น แอกทิวิตี กับเขา ไปตีกอล์ฟ ไปเล่นสเกตบอร์ด อย่างเงี้ย คือ คือที่ ที่มีปัญหากันบ่อย ๆ ก็คือเรารู้สึกว่าเราสู้แล้วอะเราเป็นชะนีเล่นได้ขนาดนี้เราก็
เออ
โอ้ย
นึกออกเปล่า
ไม่เคยได้ยินคำนี้จากเธอเลยอ่ะ
คือหนูรู้สึกว่าหนูอะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบคือหนูโตในบ้านผู้ชาย
เออ
แล้วให้หนูไปเล่นอย่างนั้น หนูก็คิดว่าเรา joy สุดแล้ว แต่กลับในทางกลับกันเขาก็จะแบบสู้อีกเธอต้องทำอีก
เออ เออ มันยังไงมันดูว่าเราไม่เต็มที
ดูเราไม่เต็มที่
่
เราดูไม่เป็นแบบชายชาติ
เออ เออ
เราดูแบบไม่สมเกียรติบ้านลูกผู้ชาย
เออ
อะไร
เรา
จริงๆเขาไม่
อย่างเงี้ย
เราเคยถามเออ
ชอบผู้หญิงหวานๆเหรอ
แปลกมาก
เออ
มินก็แบบในใจมินก็คิดว่าสู้แล้วนะแล้วหันไปบางทีอย่าง
เออ
อย่าง อย่างไปพายเรือกับดาวิกับพี่เต๋อเนี่ย
ค่ะ
อืม
พี่เต๋อดูแบบพ่ายแพ้กว่าเราอีก แต่
เออ
เออ
เราเป็นชะนีเราก็แบบซ้ายขวาขวา
เราจ้วงอยู่ เออ
คือพี่ผาเขาจะเป็นคนลุยม
เออ
เออแล้วเรา
ากๆ
เออ
เคยได้พูดมุมนี้กับเขาบ้างไหมคะ
เราอืม
พูดไปหลายรอบ
ว่า ว่าสู้แล้วนะฉันสู้เพื่อเธอแล้วนะ
เพื่อนเพื่อนก็พูดว่าแบบ เฮ้ย มินสู้แล้วนะ
เออ
แล้วด้วยความที่เราก็ต้องกลัวหนึ่งแสงแดด
อืม
ค่ะ
ให้เราไปตากแดดดำน้ำทั้งวันเราก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะเป็นปัญหาพวกเนี้ยที่แบบ
เออ
ถกเถียงกัน แล้วก็แบบในใจฉันก็สู้แล้ว
อืม
เขาก็มองว่าเรายังไม่สู้อะแล้วแบบอ่ะถ้า
เออ
ถ้าทะเลาะกันในโมเมนต์แบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เอาแบบนี้
ก็เบรกหันหลังแป๊บนึง
เอออา
แวะกินอาหารทะเล
อ่า
อะไรให้ชื่นใจ แล้วค่อยกลับมาคุย
อืม
อย่างทุกครั้งเวลาหันหลังให้กันอย่างเงี้ยค่ะมิ้นส่วนใหญ่ใครจะแบบว่าเป็นคนเข้าหาก่อนเพื่อให้ปัญหามันจบ
กันใหม่ มันมันแล้วแต่ครั้ง มันแล้วแต่ครั้ง
อืม
ถ้าอย่างสมมุติว่าความผิดมันไปอยู่ที่เขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเป็นคนเข้ามา
อืม
แต่ถ้าบางทีเรารู้สึกว่าเออเราก็งี่เง่า แล้วก็เข้าไปมันว่าชีวิตคู่มันมันอยู่ที่แบบ
อืม
ความ balance อะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนเหรอ
อืม
ใช่ ถ้าเกิดใครผิด แต่บางทีมินรู้สึกว่ามัน เราไม่ต้องผิดอะเสมอไปว่าเราจะต้องแบบไม่ขอโทษหรืออะไรเงี้ย สำหรับคู่มินคือถ้าทำผิดเราต้องขอโทษ บางทีก็ดีกันแล้ว แต่รู้สึกพี่ผาก็จะแบบมินยังไม่ได้พูดขอโทษเลยอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็จะมีการทวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาก็ดูมีความเป็นผู้หญิงเนาะ
จริงๆมันมีข้อตกลง
เออ
เขาเป็นน้องคนเล็ก คือจะบอกว่ามัน
เออ
มันกลับกันกับแบบมินเป็น
พี่คนโต
เราเป็นพี่คนโต
พี่คนโต
เออพี่คนโต
ใช่ เราก็จะมีความแบบด้วย ด้วยความที่โตบ้านผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะมีความต่างกันอยู่
เออ
อืม
เออ
บ้าง ที่ ที่ถามว่ามีปัญหาไหม มันก็มี
อืม
อ๋อ
จริงๆ
อืม
ตัวบ้านผู้ชาย
มันมีข้อตกลงกันไหมว่าถ้าทะเลาะกันมันจะต้องเคลียร์กันยังไงภายในหนึ่งวันห้ามเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ ๆ ๆ ก็คือมี มีช่วงหนึ่งที่มิ้นก็เคยบอกว่าเขาไปบวชอะ แล้วก็มีเลิกกันไปช่วงนั้นก็มี แต่ว่ามันก็ใช้
อืมๆ
ใช้ความเข้าใจ แล้วก็โชคดีที่แบบหลาย ๆ คนก็เป็นกาวใจให้ เพราะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลแล้ว
ค่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่าง
แต่ทุกครั้งก็จะจบคำว่าขอโทษใช่ไหมครับมิ้น
ต้องขอโทษ ถ้าทำผิดต้องขอโทษนะ <chuckles>
อืม อย่างอย่างเวลามันมีข่าวแบบคู่คู่รักยาวๆเลิกกันอะไรอย่าง
จ้ะ
อ่า
อืม
เงี้ยเวลาเราดูอ่านข่าวเห็นคู่อื่น
สุดท้ายก็
มันวิวไหม
เรากลับมามองคู่เราบ้างไหมคะมิ้น
คือต้องบอกว่าแต่ละคู่มันไม่เหมือนกัน อย่างที่มิ้นบอกเหตุผล
ค่ะเออ
แล้วมิ้นก็เข้าใจใน ในเหตุผลของแต่ละคนว่าแบบมันอาจจะไปต่อไม่ได้ สุดจะยื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีที่แบบอยู่ต่างคนต่างอยู่ มัน มันมีความสุขมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ แต่สำหรับคู่เรามัน เรา เรา เรามองกันที่ปัจจุบันอะ
จ้ะ
ไม่ได้คาดหวังไปถึงอนาคต ถ้า ถ้าทะเลาะกันตอน ตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะไม่ใช้คำพูดว่าเลิกบ่อยๆอะ คือพี่ผาจะแบบ
อืม
อืม
ไม่ ไม่ชอบให้ทำแต่สมัยเด็กๆมิ้นก็เป็น
อืม อืม
อะฮะ
เออ เรา เราผ่านกันมาหลายโมเมนต์แล้วที่แบบสมัยก่อนงอนนิดหน่อย โอ๊ยเบื่อเลิกไม่เอาแล้ว
เลิกกัน <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมัน มันไม่ได้เลิกจากกัน มันก็คือ อ้าว ฉันก็ยังเจอกับเธอ แต่มันใช้เป็นเหมือนแบบ
เออ
คำพูดติดปากเหรอ
คำพูดของผู้หญิงที่เวลามีน้อยใจมันก็
อืม
อา
อืม
พูดค่ะ
แสดงว่าทุกทุก
อย่างนะวันนี้มันคือสิบปีมันเป็นเพื่อนหรือมันเป็นแฟน
มินรู้สึกว่าแบบมัน มันเหมือนที่คู่เรามันเหมือนเพื่อนอะ
อืม
คือเราไม่ได้มีโมเมนต์หวานๆอะไรที่มันแบบ บ่อยๆ มันก็อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนค่ะ
แต่คำว่าเลิกสำหรับมิ้นก็คือมีมันมี impact สำหรับมิ้นมากกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยใช่ไหมครับ
สำหรับมิ้นอะคือต้องเอาให้ชัวร์
อืม
นะถ้าเกิดว่าจะ
อืม
จะเลิกหรือจะไม่ไปต่อ คือเราต้องถามตัวเราเองก่อน ให้ชัดเจนว่า
อืมอืม
เราต้องการปลายทางแบบไหน ชีวิตเราเป็นแบบไหน
อืม
อย่างที่มิ้นบอกว่าชีวิตคู่มันไม่มีทางที่จะถูกใจเราไป ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรที่เราคิด แล้ว แล้วที่สำคัญคือเราจะไม่พยายามเปลี่ยนกันและกัน
อืม
คือถ้า ถ้าเรายอมรับข้อนี้เขาไม่ได้ เราไปต่อเขาไม่ไหว ก็บอกเขาอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็มีเรื่องที่เราก็ ปรับจูนกันอยู่บ่อยๆอะค่ะแต่ว่ามันก็ไปในทางที่ดีขึ้น
ที่มา ที่มาได้นานขนาดนี้เพราะความเสมอต้นเสมอปลายสม่ำเสมอของเราทั้งสองคนด้วยไหมอะไร
ก็ ก็ด้วย เพราะว่าตลอดเวลาที่คบกันเนี่ย คือเขาก็ไม่มีเรื่องหนักใจในเรื่องของมือที่สาม หรือไปปาร์ตี้
อ๋อ
คือพี่ผาเป็นคนที่ ที่ด้วยความเป็นความโชคดีของมิ้นที่เขาแบบ เสมอต้นเสมอปลาย ไม่ ไม่เคยเที่ยวยังไง ก็ไม่เคยเที่ยวอย่างนั้น คือแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไปนั่งหลับ
อืม
ถ้าใครยื่นแอลกอฮอล์ให้เขาเนี่ย สิ่งที่มิ้นจะเป็นห่วงก็คือหลับอยู่หน้าร้าน
เออ
เออ
อืม
เมาไม่เป็น <chuckles>
เอ
ความความความเจ้าชู้อะไรก็ไม่มีเลย
ใช่ ไม่มีเลย ก็เลยทำให้เรื่อง
เออ
เรื่องข้อตรงนี้มิ้น มิ้นค่อนข้างไว้ใจได้
แสดงว่าไม่เคยแบบมีอารมณ์แบบตั้งแง่ไหมคะอารมณ์หยิ่งว่าเอ้ยลองดูซิจะมีอะไรอย่างเงี้ยไหมไม่เลย
ไม่ ๆ ๆเราเราคบกันเราจะไม่ลองกันค่ะ <laughs>
<laughs>
เออจริง
เรา เราไม่ลอง เราไม่ลอง เรา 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 เราคือเราใช้ความสบายใจ
สบายใจแบบ
แล้วเหมือนเหมือนเขาก็เหมือนกัน
เออ
เราอยู่ตรงเนี้ย เราไม่ได้ไปไหน เราไม่ได้มีใคร เราไม่เคยนอกใจกันและกันซึ่งมันเป็นความชัวร์ที่
เออ
ที่บาลันซ์ชีวิตได้แล้วอะจ้ะ
เออ
แต่ความหวานไม่เติมกันเลยเหรอเหมือนมิ้นบอกโมเมนต์หวานๆลดลงอะไรเงี้ย
<chuckles> มันอยู่มันไปกันเป็นขบวนอะค่ะพี่ อย่างที่บอกว่าน้องมิ้นไปด้วย มิ้นไปกับบ้านเขา มีหลาน มีอะไร มันกระต้งกระเตงกันไปหมด มันไม่มีโมเมนต์แบบไปไหนกัน สอง คนก็ไม่มีเลยอะ
เออ เออ
อืมอย่างนั้นวันนี้ถ้าคนยังถามเหมือนเดิมว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานมันเป็นคำถามที่มีคำ
แต่แต่อย่างล่าสุดมก
เมื่อไหร่อะภูผา
ตอบยัง
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
ต้องหาพี่ผาแล้วต้องหาพี่ผาแล้ว
แสดงว่ามันคือเราพร้อมมากแล้ว
คือพร้อมเออ
มันตอบไม่ได้ว่าพร้อมเมื่อไหร่ คือมิ้นก็จะแบบเวลาใครถามรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ชูนิ้วมาแล้วนะ
เออ
ว่าง
อุ้ยข้างนี้ว่าง
คือ ว่าง
โอ้ยข้างนี้
<laughs> ก็คือเหมือนรุ่น รุ่นพี่หรือผู้ใหญ่ก็จะถาม เราก็จะบอกว่ายังไม่พร้อม ทุกคนก็จะบอกว่ามันไม่มีคำว่าพร้อมหรอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างตอนนี้มิ้นเรียนปริญญาโทอยู่ เดี๋ยวจบโทแล้วค่อยมาถามใหม่ดีกว่า
อ่าใกล้แล้วใกล้จบยัง
อ่า
ใกล้แล้ว
อ่
เอ้า
เดือนหน้า
ก็คือจบปีนี้
า จบปีนี้
เดือนหน้าแล้ว
เดือนหน้า
อ่า
เดือนหน้าแล้ว
แต่ แต่ก็รีบแบบว่าแม่ต่อเอกเลยดี
เออ
โอ
ไหม อะไรอย่างเงี้ย
้
เพราะว่าอาจารย์ก็ชวน ก็ก็คิด
เออ
ๆ อยู่ค่ะ
จริงก็คือสนุกกับการเรียนด้วยเหรอ
สนุกมากค่ะ ไปมหาลัยเจอเพื่อน ๆ เจออาจารย์มันได้อะไรใหม่ ๆ ค่ะ
อืม
แสดงว่าณวันนี้เราก็มีภาพในครอบเป็นครอบครัวในอนาคตแล้วกับพี่ผากับผู้ชายคนนี้
ก็ถามว่ามีคุยไหม ก็ ก็ ก็มีเริ่มเห็นภาพมากขึ้นว่า เออ ไปในทิศทางไหนอะไรยังไงค่ะ ก็ทำธุรกิจด้วยกันมานานด้วย มันก็เห็นกันทุกอย่างหมดแล้วแหละอืม
เออแต่มีไม่สะดุ้งเรื่องข่าวแบบคู่รักคบกันยาวนานอยู่ดีก็ฟ้าละ
ไม่ ๆๆ
ไม่สะเทือนพวกเราเนอะ
ม
เออ
ยัง <chuckles> ยังค่ะ
ยัง
คือมิ้นรู้สึกว่า นั่นแหละ ก็ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ เพราะว่าทุกวันนี้ก็หลายคู่ก็เป็นกำลังใจ
อย่างตอนแรกที่มันมีข่าวมาอย่างเงี้ยแบบโหคนก็แบบว่าเอ้ยตามขุดกันไปตามขุดมาเรามีวิวไหมอุ้ยจะมาเป็นคู่เราหรือ
ค่ะ
เพราะเราก็เป็นหนึ่งในช้อยนั้นที่
เปล่าอย่างเงี้ยเออ
เออเราก็มี
ทุกคนจะพูดถึง
เหรอ ก็ ก็รู้สึกว่า คือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีอะไร สุดท้ายถ้ามันไม่มีอะไร
อืม
มิ้นก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
เนาะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ